สวัสดีครับอยู่กับงานช่างสัมปะปินะครับวันนี้ผมจะมาทำรูช่วยเหลานะครับอ้าวรูช่วยเหลามันเป็นยังไงวันนี้ผมจะมาทำเหลาไม้ไผ่อะครับพอดีผมเหลาแล้วมันไม่ได้ครับอารมณ์มันไม่ได้วันนี้ผมจะมาทำรูช่วยเหลานะครับมาดูกันเลย นี่ครับไม้ไผ่ไม่ใช่ปิ้งไก่นะครับ ไม้ปิ้งไก่นะผมจะมาเหลานะครับมันบางทีอารมณ์มันไม่ได้เหลาก็ไม่ตรงนะครับวันนี้ผมจะมาทำที่เหลาโดยนี่เลยผมก็จะมีเหล็กนะครับเหล็กก็สัก2มิล2มิลนะครับกว้างก็ประมาณสัก3เซนได้อยู่นะครับ3เซนได้อยู่ก็ประมาณนี้แหละ3เซนยาวก็ประมาณ15เซนตัวนี้นะครับเป็นเหล็กเก่าเนาะก็ขัดนิดนึง ทีนี้ผมจะทำแล้วก็ไม้นี่ก็ใช้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูไม้นี้จะเป็นตัวประคองนะครับทีนี้ดอกสว่านก็ใช้วันนี้ผมจะทำรูก็ประมาณ6มิลอันนี้8มิลอันนี้10มิลไว้คว้านรูนะครับเดี๋ยวจะมาทำทีละขั้นตอนอันนี้ผมก็วัดลงมาก่อนนะครับทำไว้ใช้เองนะครับรูช่วยเหลาไม่ใช่ภาษาจีนนะครับ รูช่วยเหลานี่เลย วัดมาก็ประมาณ1เส้นนะครับ ประมาณนี้แหละปากกาไม่ค่อยออก เรา mark เอาเลยครับ mark อันนี้ผมจะประมาณอันนี้ผมจะใช้6มิลนะครับ6มิล ตัวนี้ก็ใช้ประมาณ8มิลนะครับตัวนี้ใช้ประมาณ8มิลอันนี้ผมจะเจาะ3มิลไว้เพื่อยึดสกรูกับติดกับไม้นี่ครับ2รูนี้นะครับ อันดับแรกผมจะเจาะก่อนนะครับเจาะ4รูนี้3มิล3มิล3มิลก่อน แล้วก็จะเจาะ6มิล8มิลเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ครับอันนี้ผมก็ได้เจาะมาแล้วครับอันนี้3มิลนะครับอันนี้6มิลอันนี้8มิลนะครับอันนี้3มิลอันนี้ผมจะยึดนะครับไว้ยึดไม้อันนี้ผมจะเจาะไม้นะครับทีนี้จะเจาะไม้ mark ไว้ก่อน mark ไว้ก่อนนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเลย <laughs> ปากกาสำหรับรูไม้นะครับอันนี้ผมจะเจาะเป็น8มิลนะครับ จาก6เนี่ยแต่ไม้จะเจาะ8อันนี้8เนี่ยฮะจะเจาะเป็น10นะครับจะเจาะเป็น10เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ครับ สำหรับไม้นะครับให้ใหญ่กว่ารูเหล็กนะครับอันนี้8มิลอันนี้ผมเจาะนี้10มิลนะครับดอกสว่านอันนี้6นะครับตัวนี้6อันนี้ผมจะเจาะประมาณ8นะครับอันนี้ผมก็ยึดเข้าเลยครับทีนี้ผมก็ขันสกรูยึดไว้เลย ไม้นี่เป็นตัวประคองนะครับป้องกันไม้สะบัดนะครับก็ไม่ได้อะไรมากเวลาเราแหย่ไม้เข้าไปไม้จะได้ไม่สะบัดมากนะครับ ทีนี้ก็ถ้าเรากลึงอย่างนี้นะครับดันไม้เข้าไปอย่างนี้มันดันไม่เข้านะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธีนะครับผมจะเอาใบเจียนะครับตัดให้มันได้สัก8แฉกนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะผ่านะครับผ่าพอเป็นแฉกๆเนี่ยฮะ แล้วก็ด้านนี้ด้วย สัก8เนี่ยประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวมาผ่าให้ดูเลยนะครับ ครับสำหรับใบตัดที่ผมใช้นะครับก็ความหนานะครับ 1.1 มิลนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มตัดเลยนะครับ ก็ให้ได้ประมาณนะครับเนี่ยทำลักษณะนี้ครับทีนี้เดี๋ยวผมจะทำรูนี้ไอ้รูนี้ นะครับ เหมือนกับตัวนี้เลยนะครับ ครับก็เสร็จแล้วครับรูช่วยเหลาของผม เนี่ยหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ที่ผมตัดนี้นะครับ ผมเอาไว้ทำเป็นฟันนะครับตรงเนี้ย ที่เราบากตรงเนี้ยเวลาดันไม้เข้าไปนะครับมันก็จะหมุนหมุนหมุนตัวนี้ก็จะได้กัดนะครับตัวนี้กัดก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับ ตัวนี้เราก็เหลานิดนึงนะครับเพื่อให้เข้ากับไอ้ร่องสว่านของเราตัวนี้เลย พอดีสว่านมันก็ โบราณไปนิดนึง <laughs> ไม่ว่ากัน ต้องได้ใช้นี่ครับดอกจำปา สำหรับตัวนี้นะครับให้ปลายเล็กนิดนึงจะได้แหย่เข้ารูตรงนี้ได้นะครับตัวเนี้ยก็ประมาณนี้นะครับ ปลั๊กหลุดปลั๊กหลุด โทษที <laughs> โอเค ถ้าเศษมันเยอะเราดึงได้นะครับตัวนี้เราดึงออกได้ เดี๋ยวผมจะอุดรูครับ เป็นยังไงกลมเลยครับทีนี้ เรียบเลยนะครับตัวนี้โอเคทีนี้เดี๋ยวผมจะลอง8มิลนะครับตัวนี้6มิลก็เวลาเราผ่าซีกมาก็ให้ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงกับไอ้รูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง8มิลเดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ครับ เราก็จะมาเพิ่มขนาดกันนะครับก็นี้ก็8มิลนะครับมาเล่นของใหญ่กันทีนี้อันนี้ความยาวก็48เซนนะครับตัวนี้มาลองกันเลยครับ เราก็ช่วยดึงได้นะครับตัวนี้พอดีผมไม่ได้เหลามาเยอะ ตรงนี้เป็นตาเป็นข้อมันนะครับตัวนี้แข็งนิดนึง โอเค ได้เลยครับตัวนี้ยาวหน่อยก็ลำบากนิดนึงถ้ายาวนะครับ สั้นมันก็จะโอเคกว่า ตัวนี้ก็ถือว่าได้นะครับตัวนี้48เซนเลย อ้าวเป็นยังไงก็ถือว่าผ่านเลยนะครับตัวนี้ถือว่าผ่านละเดี๋ยวเราก็เอากระดาษทรายนะครับลูบอีกหรือว่าไปลนไฟอีกก็ได้นะครับตัวนี้ขุยนี้ก็ออกนะครับเดี๋ยวมาลองไม้พาเลตกัน นะครับตัวนี้นะครับ ไม้พาเลต อ่ะลองดู ต้องเหลาก่อน <laughs> ไม่ได้เหลาเยอะ <laughs> แต่ก็ได้อยู่นะครับตัวนี้ได้อยู่เดี๋ยวผมเหลาอีกนิดหนึ่งก่อน ซ้อๆก่อนนะครับ อ่ะลองดู โอเคเลยกลมดิ่งเลยครับตัวนี้แต่ได้นะครับตัวนี้ใช้ได้เลยไม้แห้งจะง่ายกว่า นะครับถ้าไม้ดิบจะยาก ก็ได้เลยทีนี้ก็ใช้ได้นะครับเครื่องมือตัวนี้ใช้ได้เลย ครับเป็นยังไงครับรูช่วยเหลาของผมไม้ออกมาก็กลมเลยนะครับทีนี้ เนี่ยฮะใบเลื่อยนะครับตัดออกเนี่ยครับตัวนี้นะเป็นฟันนะครับตัวนี้เป็นฟันสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมเลยนะครับสำหรับผู้ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ครับจากการที่ผมได้ลองกลึงกับรูช่วยเหลาเนี่ยครับถือว่าใช้ได้นะครับกลมอย่างกับตะเกียบเลยครับทีนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ทีนี้เราก็สำหรับไม้พวกนี้นะครับผมจะทำโปรเจกต์อะไรก็ยังไงก็รอรับชมได้นะครับ